มีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับ ใช้มือถือเนี่ยอยากจะแชร์หน้าจอมือถือเข้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช้งาน Windows สิบ แต่มันแชร์ไม่ได้ มันต้องไปตั้งค่าตรงไหน เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนเราดูเป็นรูปภาพประกอบไปนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะ ให้เรากด Start เมนูขึ้นมาครับ ไปตรงคำว่า Setting หรือฟันเฟืองหรือการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเนี่ยเราเข้ามาตรงระบบนะครับผมนะหรือ System นะครับ ที่เป็นรูปโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นซ้ายมือของเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ หน้าจอซ้อนกันแบบนี้นะครับ จะเป็นการฉายภาพหรือ projecting to this พี ซี นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามาหน้าตั้งค่าหน้านี้เห็นไหมครับ ปกติมันต้องตั้งค่าได้ แต่มันเป็นสีเทา มันไม่สามารถตั้งค่าได้นะ ถ้าเรากดมาตรงคุณลักษณะอ่าตรงนี้นะครับ ใครเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีให้เรากดตรงนี้นะ แล้วกดเข้าไปครับ จากนั้นนะเรามากดบวกตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนมาเกือบจะล่างสุดนะครับ มองหาคำว่า wireless display ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วกดเพิ่มเติมนะครับ หรือ add นะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะทำการติดตั้งนะครับ wireless display นะ ขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมเขาบอกเพิ่มแล้วนะครับ ให้เรากดนะครับ back กลับนะ ตรงนี้ครับ กดย้อนกลับครับ จากนั้นตรงนี้เขาจะตั้งค่าได้เห็นไหมครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้นะ อันบนสุดนะครับ ใครเป็นเมนูภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรก็ช่างให้เราเลือกตัวกลางตรงนี้นะครับ อันกลางนะ กดเข้าไปครับ ตรงนี้คือชื่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ ถ้าใครกลัวงงเราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ ชื่อ พี ซี เราสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ใช้ชื่อเดิมนะครับ ก็คือชื่อนี้นะครับ เห็นไหมพอเราเปิดตรงนี้แล้วนะครับ เราเปิดมือถือของเราขึ้นมาครับ มาที่การสะท้อนหน้าจออัจฉริยะนะครับ เห็นไหม กดสะท้อนหน้าจอครับ เขาจะค้นหานะครับ ตัวคอมของเราเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมตรงกันเลยนะ แล้วกดเข้าไปครับ พอเขาทำการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้จะเด้งขึ้นมาให้เรากดโอเคนะครับ จะได้ค่อยทำการเชื่อมต่อมือถือของเรานะ กับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะ คอมของเราก็ต้องใช้ Wi-Fi มือถือของเราก็ต้องใช้ Wi-Fi ก็คือ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ บางคนอาจจะถามว่าเราจะเชื่อมต่อแบบนี้ทำไม อันนี้แล้วแต่บางคนอาจจะอยากจะเล่นเกมนะครับ ผ่านตัวหน้าจอนะครับใหญ่ๆแบบนี้เนาะ มี delay บ้างนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่ช้ามากนะครับ บางคนอยากจะเล่นเกมนะครับ หรืออยากจะดู TikTok อยากจะทำงานนะครับ ผ่านตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้นะ ผ่านตัวมือถือนะครับ จะได้จอใหญ่ๆขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม จะดูหนังจะฟังเพลงก็ใช้งานได้นะ จะเล่นเกมก็ใช้งานได้นะครับ ดูหนังจอใหญ่ๆแบบนี้ เราก็ใช้งานได้เช่นกันนะ ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ พิมพ์งานในมือถือแต่อยากจะได้จอใหญ่ๆแบบนี้ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่ยุ่งยากนะ ใครที่มีปัญหาตั้งค่าไม่ได้ทำตามคลิปนี้ดูนะครับ